ไม่ต้องเสียงดังนะเราต้องเบาๆ กินน้อยห้ามพูดเสียงดัง โอเค อันนี้มันดูได้ไหมไหม Last Christmas เวอร์กินน้อยสร้างแมปยัง
แป๊บนึงนะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะคะ
แล้วก็จะมาเล่นต่อกันนะฮะ
ใช่แล้ว
ต่อจากเดิมฮะ
ใช่แล้ว เพราะว่าเวลาเหลือก็เลยมาเล่นต่อนะคะไปเราไปกันเถอะ เข้าแบบก่อน
มันกลัวมันเด้งออกอีกรอบอะ
Survival จริง คือกลัวเด้งออกมาก ถ้าเด้งออกเดี๋ยวจะไปเล่นสร้างเมือง แทน ใช่ไหม
ใช่
โอเค กำลังโหลด กำลังโหลดกำลังโหลด
ไง My world
โลกของฉัน
โลกของใคร
โลกของมัน
กินที่เสียบปลั๊กพัดลมปะ
ไม่ปัง มันปักปักพัดลมมันไม่ดี
ไม่ต้องเสียบพี่กลัวมันไหม้
สวัสดียูเรเนส
ฉันชื่อยูริเนสเดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อจาก part ที่แล้วที่นางมัน error ไปตอนแรกว่าจะไม่เล่นแล้วนะคะ
ใช่ พี่จูนแต่ว่าเออ
แต่อยากทำให้เสร็จ
พี่จูนแต่ว่าทางลงมันดูแบบ เคียงเคียงยังไงก็ไม่รู้อะ
ไม่ฉันใช้หน้าที่มัน you know
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะย้าย จะย้าย
แป๊บหนึ่ง
ฉันจะย้ายทุกอย่างไป อ้าว มันเข้าตัวแกอะ
ไหน
มันมันเข้าตัวฉัน
ไม่รู้ เราจะย้ายไปไหน
เนี่ยอีห้องที่พี่จูนทำเนี่ย ขยายไปอีกนิดนึงอะ
ฉันขยายให้มันกว้างขึ้นไง เพราะถ้ามันแคบๆมันก็อยู่ยาก เราก็จะแยกห้องนอนกันด้วย
นี่
จะได้ตกแต่งห้องนอนใครห้องนอนมัน
ใช่ ใช่แล้ว
ก่อนที่เราจะไปอยู่ข้างบนนะคะแต่แต่ตอนนี้เราต้องอยู่ข้างล่างไปก่อน
ใช่ใช
เราจะสร้างบ้าน่ต้นไม้ด้วย แต่ต้องสร้างทางขึ้นก่อนก็คือข้างล่าง
จริงๆเราหาต้นไม้ใหญ่ได้แล้วนะ
ถ้าต้นไม้ใหญ่มีแล้ว
ช่วยด้วย โอ้โหซอมบี้
ซีบอม
ตายหนึ่งโอเค มา
ไหนอะไรยังไง
เฮ้ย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  พี่จูนจะมีเพื่อนอ่ะ พาเพื่อนมาหา
เพื่อนอะไร
เพื่อนตัวเขียว
กี้เปิดอะไรอ่ะ
ไม่
เมื่อกี้กี้ทำอะไร เมื่อกี้เสียงอะไรก็ไม่รู้
เสียงถ้ำนั่นน่ะ
หรอ
ใช่
ทำไมน่ากลัวจังอะ
เสียงถ้ำบางเสียงน่ากลัวกว่านี้อีก
เหรอ
กินกินกลัวเสียงถ้ำอันนี้ที่สุดแล้วมันจะเป็นเสียง แบบเสียงแหลมๆเลยอ่ะ
ที่หยด
ในในถ้ำใหญ่ๆอ่ะ
อืม
นั่นแหละน่ากลัวมาก อีกคนของเอาไว้ตรงนี้เนาะ
เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้
แล้วตรงนี้จะเป็นห้องนอนใครล่ะ
ฮะ
ตรงนี้จะเป็นห้องนอนใคร
อืม ไม่รู้
เอาเป็นห้องนอนแกก็ได้ฉันจะทำห้องนอนตัวเอง ตรงนี้ไม่ต้องใหญ่มาก ฉันไม่ต้องการพื้นที่เยอะเลยขนาดนั้น
ในบ้านเราจะเป็นยังไงเป็นไม้เหรอไม้ขาวไหม
เออใช่ว่าไม้ขามันจะดูแบบเด่นมาก
ไม้ขาวพื้นน้ำน้ำตาลอ่อน
อืม
เดี๋ยวไปตัดไม้กัน
นายไปฟาร์มทรัพยากรเลยเดี๋ยวกิจจะจัดในบ้าน
เคลียร์พื้นให้มันโล่งๆเลยเด้อ
เราต่อ ได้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 
สเลนเดอร์แมนเต็มเลย มันจะมาขโมยของฉันไหม
มันดึงนะ โอ๊ย ห้องกิจจะเป็นห้องที่ไม่กว้างแต่ยาว
เอา ยุง
แต่ว่าเราต้องมีทรัพยากรหน้าต่างด้วย
ยุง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 
เอ้า ไม่จูเอเดอร์แมนเข้าบ้านเร็วๆเข้ามาหนีไปเลย
มันไม่ชอบอยู่ที่บ้านมั้ง
ไม่บ้านเรามันเตี้ย มันไอ Enderman มันอยู่ไม่ได้
เราก็ทำให้มันไม่ต้องเตี้ยก็ได้นี่ กินน้อยก็ขุดขุดลงไปอีก ขุดให้พื้นมันลึกลงไปอีกไหม
ไม่ไม่ไม่จูนแบบนี้แหละดีแล้ว
ไม่มันแค่เพดานมันต่ำเกิน
เรียบง่ายแบบนี้แหละพี่จูน
ก็จังว่าเพดานมันต่ำเกินจังวะ
เออเนี่ยอีกแล้ว ค่ามันดีไหม Enderman
มันจะมาขโมยของเราหรือเปล่า
มันจะมาหยิบของเราหนีนี่เหรอ
ก็จังว่ามันจะมาขโมยของจังวะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้บ้านเหี้ยมากเลย เดี๋ยวกิดกั้นกำแพงห้องให้ไหม
เราค่อยกั้น ทำเรายังไม่ได้ปูข้างในเลยว่าแบบกำแพงก็ยังไม่ได้ทำ ขุดขุดพื้นไปอีกสองบล็อกได้กิจ
ขุดข้างนอกหรือข้างใน
ก็พื้นบ้านเราแหมจะไปขุดข้างนอกทำไม
กิดชอบแบบนี้อ่ะ
มันแคบ
ไม่ทั้งเอ๊ะถ้ามันก็ Enderman ก็เข้าบ้านเราได้สิ
ฮะ
ถ้าถ้าเราสร้างสูง Enderman ก็จะเข้าได้
เราก็รอยิงดัก Enderman ไปเลยเลย รอตบมัน
แต่ยิงมันตีแรงอยู่นะ
เราก็ตบมันสิ
แต่มันตีแรงอยู่นะ
เอาเราเราตบมันได้ไหม
เดี๋ยวกิจจะลง ตัดไม้แล้วกิจจะลงไปฟาร์มของนิดนึงนะ เดี๋ยวกิจไปดูก่อนว่าที่ค่าเบ็ดตกปลายังไง ว่ากิจจะเอาเบ็ดตกปลามาตกปลา เราจะได้มีอาหารกินเรื่อยๆ มีตู้ด้วย อ๋อ นี่จะมีแมงมุมไหม
ไม่มี
อ้าว
ไม่เคยไปตบแมงมุมสักทีไม่เคยไปตบแมงมุมมันก็เลยไม่ได้ ทำไม
เมื่อกี้จะได้ใยแมงมุมเอามาทำเป็ดตกปลา
ไม่มีมีแต่หมู
เออ ไปลองหาดูก่อนดีกว่า
ตัวเต็มเนี่ย
เนี่ย ดำน้ำเล่นก็ได้
ตัวเต็ม ต้นไม้บนต้นไม้
จูนกินลองออกมาหาสำรวจพื้นที่ดู
เดี๋ยวไงต่อ
จะลองมาดูว่าแถวบ้านเรามันทำเลดีไหมมีของอะไรดีๆอยู่ไหม
เรายังไม่ได้ออกไปสำรวจเลยเรามีแต่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม
ตอนนี้กินมาหาฟาร์มใต้น้ำอยู่ กินเจอแต่ปลาแซลมอน
ป่าซ่อนแมว
อาจจะปลาแซลมอนก็ได้ล่ะ ใต้น้ำไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีแต่ฝูงปลาน้อยๆที่มันกากตกมาก
ไม่มีอันนั้นเหรอกระจะปอม
ไม่มีมันจะมัน ไม่เขาเขาทำแบบวิธีสปาวันใหม่แล้ว
มันอยู่ในถ้ำไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ในถ้ำใต้น้ำก็จริง แต่กิจเขา ไปกับซอมบี้น้ำก่อน
ที่เปิดประตูบ้านไว้ทำไม
ทำไม
เดี๋ยวก็มีตัวอะไรเข้าไปหรอก
โอ๊ย มันก็มีได้แค่ยิงยิงเองอีกกระดูกเดินได้นั่นแหละ ที่มันจะฉลาดเดินเข้าไปอ่ะ
แต่ว่ามันก็เดินได้นะ
<coughs> ตอนนี้แถวบ้านเรามีแต่ปลา ปลาดุกมาก อีซอมบี้เรามันมาอีกแล้ว <coughs> รอบนี้ฉันได้เปรียบ หนึ่งหนึ่งโอเคมันตายแล้ว เออเออเออ ล่าสุดจะจมน้ำตาย
แจกกระเป๋าไปอย่างสบายใจ
เหลือกี่เหลือครึ่งหลอดสุดท้าย
มืดยัง
ยัง หยุดมาดิ อีซอมบี้น้ำ
พ่อเป็นไร
<coughs> ไม่รู้ พี่จูนกินมีเนื้อมาฝาก เอาไหม
บ่ต้องการ
เอาไปฉันให้ เอาไม่ใช่ดาบ เอา
ขโมย
แกปล้นดาบฉันน่ะ
เอาไปสินี่
ไม่เป็นไร
เอาไปนี่
ไม่กินเจอหมา
เร็ว
เอามันใกล้พังแล้ว เอาไปเลย
เอา ไม่นะอีนี่ขายของพัง
โอ้ย <coughs> จะสร้างบ้านบนต้นไม้ต้นไหนดี
พี่ไม่พี่จะปลูกต้นไม้ต้นยักษ์ เป็นต้นศูนย์กลางต้นเดียวแม่กิจ
อ๋อเหรอ
อืม เดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคต
อ๋ออ๋ออ๋อ หาปลูกต้นไม้ใหม่ก็ดีนะเราเนี่ย
ต้นไม้เยอะมากที่พี่ไปพี่ไปตัดไว้แล้วมัน แล้วมันเป็นนั้นไหม
เป็นเออเป็นเป็นแบบเป็นผลผลิตออกมา
อืม
ทำอะไรเนี่ย
กำลังทางทางขึ้นทางลงอยู่ อย่าเพิ่งมากวนกำลังออกแบบ
สวยจัง
น้ำหนาวไหมอ่ะ
หนาว
โอ้ยอีแม่สิอาบได้ติสัน สงสัยอีแม่สิบ่อาบแล้วล่ะสัน อีแม่ก็หนาวติ
กี่น้อย
อะไร
ขุดเอาหินให้พี่หน่อยเยอะๆ อยากได้หินเยอะ
หุ่นในตัวหินในตัวกี่มีห้าสิบอันเอาไหม
ๆ เอาไปโลด
เอาไปเอา
อยากได้หินเยอะๆ
จะมีอยู่ห้าสิบอัน เยอะพอไหม
ทำให้หินมันเรียบยังไง
<coughs> ไม่ต้องไม่ต้องเอาหินไปเผา
ไม่เผาอ่ะ
ถ้าเราเอาหินไปเผาอีกอีกรอบมันก็จะกลายเป็น smooth stone เอาหินไปเผา
กินอะไรในไอรอนอะไรเนี่ยอยู่ในนี้ก็มี
ไหนเอาโทษ
อุ้ย
โทษ
กีดน้อย
iron อะไรไหน
นี่มันอยู่กับฉันนี่
เอามาอ๋อ copper copper แร่ copper นี่คือแร่ copper
มันเผาไม่ได้
ไม่มันต้องใช้เตาเผาปกติ แล้วเตาเผาปกติมันได้ทุกอย่างไง
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่ไม่อันนี้มันจะเป็น smooth stone ถ้าเผารอบเดียวมันจะกลายเป็น stone ปกติ ฉันจะเดินไปไหนวะลืม
ตัวอะไรวะน่ะ
ใครใครมีที่ขุดบ้าง
ขาไปเลย
กิน กินกินเดี๋ยวกินต้องไปตัดไม้ใช่ไหม
เอาทอดมาดิทอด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  จะไปปักลงเดี๋ยวทอดมาทอดทอดทอด
ปักนั่นแหละ
ทำไมจะไม่ปักที่อื่นขยายอาณาเขต
อย่าโทษ
อีกแล้วนะ กินว่าตั้งใจฉันรู้
ไม่กินจะปากท้อ
ฉันรู้ ว่าแกตั้งใจ
แกไม่ต้องมาเว้า แกเซาเว้าได้เลย
ไม่จ้ะ
ไม่ ฉันไม่ยอมหรอก
กินน้อยมันขโมยบล็อกดินไป
อีเอนเดอร์แมว หนีดีกว่า ไม่อยากมองหน้ามัน ใครมาถอนหายใจอยู่แถวนี้ เอ้าไอ้นี่ไม่เป็นไร
ติดบั๊กมั้ง
มันคงติด กำแพงบ้านมันคงติดหลังคาบ้านเราอะ
มันต้องมันต้องเผากี่รอบ
<coughs> รอบเดียว
นี่ไงได้บันไดมาสี่ขั้น แค่นี้ ยังไงได้มาสี่ขั้น
อืม
กูระเบียนาย
เดี๋ยวฉันไปเอาหินข้างบนก่อน พ่อค้าได้ร่อน
พ่อค้าร่อนเล่จับมันมาค้างไว้
ได้ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเชือกกับมันเอาเชือกกับมันเอาเชือกกับมัน
ไหนดูซิขายอะไรบ้าง
แพงไม่ต้องไปซื้อกับมัน มันขี้ตูมันแพงเกิน กินน้อย อันนั้นพี่เยอะมากเก็บไว้ไว้ไหนหมด
อะไร
จาน พี่มีตั้งสี่สิบอันเลยเด็
ไม่ไม่ไม่กินกินกินต้องกินเอามาใช้ ทำนู่นนี่นั่นด้วย
แต่ฉันหามาได้ตั้งเยอะนะ
พี่จูนรู้แล้วทำยังไง ให้พ่อค้าเร่ร่อนมันอยู่ตรงนี้ตลอดไป ไอ้มันหนี แกหนีใช่ไหม ฉันคือผีหลอกวิญญาณหลอกฉันจะตามไปทุกที่
ตุ๊กแกวิญญาณหลอน
พี่จูอยากได้ชื่อไม่ใช่หรอ
จะไปลากสัตว์มาเลี้ยง
เอามันหนีอ่ะ <coughs> นี่กิดข้าวพวกเขาเลยเลยนะ
อืม พูด
มันหายตัว อะไรกัดกูอีก ลามา <coughs> ลามาถุยน้ำลายใส่ช่วยด้วย
ยี่สกปรก อาบน้ำก่อนเข้าบ้านด้วย
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน จอม ทำอะไรอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ
เอ่ม มาหาสิ่งที่เรียกว่า เอ่อ ถ่าน
ไม่ต้องลงลึกอะไรขนาดนั้นก็ได้
ได้เหล็ก อ๋อได้ได้เหล็กมาด้วย
ฉันขอ
เก็บไว้ก่อน เพราะว่าจะได้ฟาร์มทีเดียวรวด อย่าเพิ่งใช้มันหมด เพิ่งได้มาอันเดียวเองเนี่ย
ได้ ฉันเหลืออยู่สามอัน
ฉันต้องการทอสด่วนๆ
แล้วก็ฉันไหม
เอามาดิ
ฉันจะไปเคิดเหมือง ที่ที่ฉันทำไว้ <coughs> ไปแหละ ฉันไปลึกกว่าแกอีก
ใน
มาสี่สิบสามคือดีมาก
ในทอส
อ้าว มันเข้าตัวกี่แม่
เอามาแม่
พี่จูไม่มาเอาเร็วๆอ่ะ
ก็ขุดอยู่ไม่เห็นหรือยังไง
เดี๋ยวเอาไปให้
ในนี้มันมืด แม้ฉันจะมองเห็นอยู่ก็ตาม
เอาไป อ่ะ มันตกตรงนั้น ปากเลยมืดตื้อเลยตอนนี้ เดี๋ยว monster เกิด
น้ำหมดแล้ว ไปค้ามาใหม่
<coughs> ก็ไปขุดเหมืองต่อแล้ว
ด้วย
พี่จูไปฆ่าพวกเขาเลรอนให้หน่อย
คืออะไร
หึ
คืออะไร
ไม่มัน <coughs> มันจะเป็น พ่อค้าที่เขาจะว้าไปทุกที่ แล้วมันจะขายของให้เรา
เราฆ่ามันเราได้อะไร
แล้วก็จะได้เชือกฟรีแล้วก็ลามะ <coughs> มีฐานไม่สู จะครับทอด
ก็ ก็กินน้อยเอาไปใช้หมดแล้ว มันจะเหลือได้ยังไงบ้าบอ
ยินให้พี่จูนเดี๋ยว
กิดให้พี่แค่สิบหกอันเอง ใครแม่งมาหายใจใกล้ๆกูวะ
อืม
ฝากเป็นเพลงให้ลอยเล่นลมไป ล่องลอย ผ่านไปถึงเธอ แม้จะเนิ่น นาน ยังรักเธอ
โอเค
ตราบนาน อาสงไขยเว ลา
ทำไมมันบอกสว่างขึ้นเลย
เพลงคิดถึงที่ปลิวไปใน อากาศ เธอ รัก เจ็บอาจไม่เข้าใจ แค่อยากให้รู้ ไม่ได้ต้องการสิ่งใด เธอไม่ต้องคืนใจ ก็ ไม่ต้องการ ฝากเป็นเพลง ให้ลอยเล่นลมไป
ใช่
ล่อง ลอย ผ่านไปถึงใจ
มา
แม้จะเนิ่น นาน ยังรักเธอ ตราบนาน อาสงไขยเวลา
พี่จูน
อืมคืออะไร เออพี่จะไป
ได้ตั้งเยอะแล้ว
เออพี่จะไปตกแต่งอยู่ไปนั่นแหละมันเผานั่นแหละ
มีเรามีแกะเป็นเพื่อนด้วยนะ นี่จะไป หา ฆ่ามอนเตอร์ที่ไข่ <coughs> ที่จะแมงมุมแล้ว นี่จะเอาอีแก๊งนี่แหละ
เอาพังละ
กูรู้มึง เอ้ย ช่วยด้วย มันขี้โกงอ่ะ อีพวกนี้มาขี้โกง
มันทำอะไรเดี๋ยวนี้
เนี่ยมันอยู่ในน้ำ มันขี้โกง ออกไป กูจะตาย ป้าขนาดนี้มึงยังตามกูมาอีกเหรอ
ฝากเป็นเพลงให้ลอยเล่นลมไป
โอ้ยติดไฟ
ทำไมอ่ะ
กิดติดไฟแล้วกิดก็เด้งออก
เขาบอกอะไรอ่ะแป๊บนึง เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ถ้าเป็นเกียร์ดีด้วย
กิจจะไออะไรขนาดนั้น
นกเป็นไรไม่รู้ แป๊บหนึ่งนะ